สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ เลิกงานแล้ว <laughs> ใกล้ถึงบ้านแล้ว เมื่อคืนเนาะ งาน ว่างมากๆ น้าเนี่ยอยู่ฝั่งฉุกเฉินเนาะ มีทั้งคืนอ่ะ มีแค่3แม่ที่เข้ามาตรวจครรภ์เนาะ แล้วก็ได้ส่งกลับบ้านไปเพราะไม่มีอะไรต้องน่ากังวล ส่วนฝั่งที่ ฝั่งสูติล่ะ ฝั่งที่เขาทำคลอดเนาะ ก็มีคลอด น่าจะ3หรือ4คนแค่นั้นแหละ น้าเนี่ยได้เข้าไปช่วยเขาทำความสะอาดอะไรบ้างอยู่ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย แต่ ก็ดีเหมือนกันด้วยที่ว่ามี ต้องทำ ต้องศึกษาเรื่องอะไรเนี่ยแหละน้าแปลไม่ถูก เดี๋ยวถ้าเกิดถาม เดี๋ยวเข้าไปหาเป็นภาษาไทยก่อน แล้วเดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ utbildning ก็การเรียน เกี่ยวกับเราจะ ช่วย แม่ที่เขามาคลอดเนี่ย แบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจให้เขายังไงอะไรประมาณนี้ แล้วมันใช้เวลา2ชั่วโมงไง ก็เลย เมื่อคืนว่างก็เลยได้ทำตรงนั้นไป เรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวกลับบ้าน ก็คงจะนอนแหละ คงจะกินน้ำเต้าหู้สักแก้วหนึ่งแล้วก็นอนเนาะรองท้อง แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นตื่นขึ้นมา กินอาหารแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานต่อ แล้ววันนี้นะหนาวโคตร มาขูดวันที่2กัน วันที่2ได้เป็นหมวกซานต้านะจ๊ะ ก็มาขีดเอาไว้เลย สวัสดีตอนเย็นๆจ้ะ หิมะตกอีกแล้ว <laughs> หวังว่าหิมะเนี่ยคงจะตกอยู่อย่างนี้นะ ช่วงจริงๆแล้วนะ น้าเนี่ยไม่ได้แบบว่าชอบแบบอากาศหนาวๆเนาะ ไม่รู้รถเมล์เนี่ยผ่านไปหรือยัง จริงๆแล้วเนี่ยนะไม่ได้ว่าจะชอบอากาศหนาวๆนะ คือหนาวได้แต่ให้แห้ง แต่ตอนนี้หิมะมันก็เยอะอยู่ อีกหน่อยมันก็คงจะแฉะจะเปียกไปหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยอยากให้หิมะตก หันทางนี้ดีกว่าด้วยว่าจะได้ดูรถเมล์ด้วยนะ อยากให้หิมะตกมากเลย เพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยหลานกับยายอ้วนเนี่ยเขาจะมาสวีเดนเนาะอยากจะแบบว่าให้เขาได้เห็นหิมะตอนที่มันกำลังตก ไอตอนที่เขามาถึงนั่นแหละ แล้วก็ คิดเอาไว้ว่า เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นกับหลานเนาะ น้าเนี่ยเตรียมชุดเตรียมอะไรไว้ให้เขาแล้ว แล้วก็จะได้พาเขาออกไปเดินชมหิมะหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นหิมะแรกของอัญญาด้วยนะ แล้วก็หิมะแรกของยายอ้วน อ่ะ นะหวังว่ารถเมล์นะคงจะไม่ผ่านไปแล้วเพราะเขาจะดูที่นาฬิกาเนาะเดี๋ยวมันจะมาอีก 13 นาที ซึ่ง ก็เท่ากับว่าน้าพลาดคันที่น้าจะไปเนี่ย คือวันนี้น้าไปเร็วด้วยว่าจะไป สั่งซูชิเอาไว้เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะเอาซูชิไปกินด้วยกันกับเพื่อนที่ทำงานก็คือเพื่อนเนี่ยอยากกินด้วยนะไม่ได้เลี้ยงนะค่ะจ่ายใครจ่ายมันก็มีค่ะแฮมมา
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆของวันที่3แล้ววันนี้วันอาทิตย์ที่3แล้วก็วันนี้ก็เป็น First Advent ก็คือเป็นอาทิตย์แรกก่อน วัน คริสต์มาสเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะเริ่มจุดเทียนกันอันแรกเนาะมันจะมีเทียนอยู่4เล่มเนาะ ก็จุดทุกวันอาทิตย์วันนี้วัน อาทิตย์แรกอย่างที่บอกเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวจะไปหาเทียนจุดเนาะนะเนี่ยยังไม่ได้เอาของอะไรออกมา จัดตั้งอะไรเลยนะวันคริสต์มาสนะแต่ปีนี้กะว่าไม่ได้ตั้งเยอะหรอกด้วยว่านะเนี่ยนะทำงานแล้วก็ไม่ได้จะมีเวลาเยอะก็อาจจะมีแบบว่าเอาไฟที่เป็นดาวหรืออะไรพวกนี้เอาออกมา แขวนไว้ตาม หน้าต่าง ส่วนน้าเนี่ยตอนนี้รอเดนิสมารับเนาะ <sighs> เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ช่วยทำคลอดใครใดๆจากด้วยว่าก็ยังอยู่ฝั่งฉุกเฉิน อ่ะมีคนมา
Fan, jag höll på att få den där på mig.
ใช่ไง มื้อเช้าจ้ะเบอร์เกอร์คิงเอ้ยเบอร์เกอร์คิงว่ะแมคโดนัลล์ดีนะ พนักงานร้านแมคโดนัลล์ไม่ปาหัวเอาไปพูดบอกว่าเบอร์เกอร์คิงอ่ะน้ากินแฮมเบอร์เกอร์ จุดเทียนเล่มแรกกันจ้า Har du tar från den hållet?
Ja, du sa höger, sa du.
อ๋อเดี๋ยวโซ่เดี๋ยวโทรให้โอเค Jag menar vänster
Du sa höger. <laughs> Ja, men vad
<laughs> Eftersom det var god ju
fan.
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคือเข้าไปดูใน อินเทอร์เน็ต แล้ว
Vi brukar tända där tror jag, i vanliga fall.
เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วแหละว่า
Men nu.
จะจุดข้างไหนก่อนอะไรอย่างนี้ซึ่งในเน็ตเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าข้างไหนจะสำคัญเนาะแล้วแต่เราเลย เลยปีนี้นะคิดว่านะจะจุดจากข้างซ้ายเนาะแล้วทีนี้นะไปบอกเจนนิสว่าข้างขวาว่ะ <laughs> เอายังไงก็ได้ทำตามประเพณีของเขาแล้วกัน
Så fredag, lördag, söndag så är du ledig.
เปิดวันที่3กัน
Har du sett att det är?
Du fick ingenting du, din.
Jag vann inte.
สรุปไม่ได้เนาะวันนี้
Jag fann ingenting.
ไหน เป็นเทียน ได้เวลาไปทำงานแล้วจ้ะคืนนี้คืนสุดท้ายนะ ก็จะเบิกบานเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยออกกะ แล้วก็เดี๋ยววันอังคารเนี่ยยายอ้วนกับหลานกับลูกสะใภ้ก็มาถึงนะตัวน้าเองเนี่ยไม่ได้ไปรับ พูดไปอย่างวะ ด้วยว่าที่ไม่มีเนาะรถมานั่งได้5คนคนขับแล้ว1ยายอ้วน1ลูกสะใภ้1หลานสาว1แล้วเดี๋ยวลูกชายเนี่ยไปรับเนาะด้วยว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้เจอลูกเขานะ ตั้ง เดี๋ยวอัญญาเนี่ยเขาจะครบ11เดือนวันที่12เดือนนี้ ลูกชายได้เจอลูกสาวเขาตั้งแต่ตอนที่ว่าเขาคลอดมาใหม่ๆแล้วก็อยู่ด้วยกันแค่ประมาณ10วันประมาณนี้แหละไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะว่าตอนที่ว่าเขาคลอดเนี่ยลูกชายได้ลงไปเนาะ ผ่าตัดทำคลอดจ้ะ ลูกชายก็ลงไปแล้วก็ได้อยู่กับลูกเขาแค่แป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกเลยนะก็เลยว่า ให้พ่อเขาเนี่ยไปรับเนาะก็คือลูกชายน้าเนี่ยไปรับลูกสาวเขากับเมียเขาหรืออะไรเงี้ยส่วนน้าเนี่ยรออยู่ที่บ้านแต่ว่าเดนิสเนี่ยกับลูกชายเขาวางแผนไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไปรับมาแล้วเนี่ยให้มาแวะลงที่บ้านน้าก่อนเดี๋ยว น้าว่าเดี๋ยวจะถามเขาดูว่าเขาอยากกินอะไรตอนเช้าเนาะด้วยว่าเขามาด้วยกันกับการบินไทยแล้วการบินไทยเนี่ยถึงประมาณ6โมงเช้า ประมาณนั้นแหละ6โมงเช้ากว่าเขาจะขับมาถึงบ้านกว่าจะออกมาจากเกตโน่นนี่นั่นก็น่าจะถึงบ้านตอน8โมงเช้าของเวลาที่สวีเดนเนาะ มื้อเย็นของน้าสองคนวันนี้จ้ะเดนนี่กินเป็นซูชินะ ส่วนของน้าเนี่ยเป็น ไก่ทอดกรอบผัด กับซอส น้ำซอสแต่ซอยอ่ะ วันนี้กินข้าวข้างนอก ก็เปิดวันที่4กันแล้วเนาะ มาขูดกันเลยว่าวันนี้จะได้อะไร เดนนิสสงสัยก็ยังไม่ถูกด้วยว่าเขาไม่เห็นพูดอะไรเนาะว่าเขา ชนะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ้าวได้ทมแต่รู้ว่า ทมแต่รู้ว่าเป็นหมวกของซานต้าเนาะ อันนี้หมวกใบที่2ของน้าแล้วนะ กากบาทกันเลย นี่ถ้าได้หมวกอีกใบได้500แล้วนี่